แม่นหยังก่อ อยากเว้านำผัวข่อยติ เอ้า เจ้าเป็นไผเนี่ย ผู้สาวเก่า ผู้สาวเก่าพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์น่ะ ป๊าด เอ้า หมู่เจ้าคือจั่งเลิกกันไปแล้ว คือสิมาถามหากัน อยากเว้ากัน อยากคุยกัน ยังมีความรู้สึกดีๆ ให้กันติ โอ้ เออ คันอยากเว้าอีหลีน่ะ ได้ เดี๋ยวข่อยสิเอาโทรศัพท์ไปให้ลาวเด้อ ลาวนั่งเล่นอยู่เถียงนานั่นล่ะ แต่ก็บ่รู้เด้อ ว่าผัวข่อยนี่สิเว้านำเจ้าบ่ เพราะว่าผัวข่อยน่ะอยู่นำข่อยหลายปีแล้ว เจ้าก็สิเป็นได้แค่ผู้สาวเก่า เดี๋ยวจั่งค่อยคุยกันกับลาวเด้อ เดี๋ยวข่อยเอาไปให้เดี๋ยวนี้ล่ะ สิให้เว้าเดี๋ยวนี้ล่ะ ลาวกำลังเซาเมียอยู่ ฮัลโหล เฒ่า ผู้สาวเก่าเจ้าโทรมา เว้านำเขาแหน่ เว้านำเขาแหน่เฒ่า เว้าโลด
ฮัลโหลครับ
เว้านำเขาโลดเนี่ย
โทรมาหยังยามนี้เดี๋ยวเนี่ย บ่ฮู้จักเด้อว่าเขามีลูกมีเมียใหม่แล้ว บ่คิดเห็นติ ตะกี้เจ้าถิ่มข่อยไปนั่นน่ะ ข่อยเสียผู้เสียคนก็ย้อนเจ้า เจ้าฮู้จักบ่ว่าผู้ใดประคบประหงมข่อย ดูแลรักษาชีวิตจิตใจของข่อยให้มันดีขึ้นมาคือเก่านี่ ยายเรไร เจ้าฮู้จักไป ลาวดีกับข่อยส่ำใด เจ้าคิดเห็นบ่ จำเจ้าตอนเจ้าถิ่มข่อยไปน่ะ หล่า อ้ายขอโทษเด้อ จะฟ้าวอยู่เด้อ โทรมาหยังยามนี้
ยังคิดเห็นความดีของข่อยอยู่เนาะ
โทรมาหยังตอน
เจ้ายังคิดเห็นความดีข่อยอยู่ติเฒ่า
เออ บ่ต้องเว้าเลย เดี๋ยวว่างๆ อ้าย
ยังสิว่าเมียดีอยู่ จั่งซั้นแหล้ว เห็นบ่ คันคนมีความสำคัญก็เป็นจั่งซั้นแหละ แม่นบ่เฒ่า
เออ แม่น
ฮะ
อีหลี
คนที่มีความสำคัญมันมักเป็นแบบนั้นล่ะ
นั่นล่ะ บอกเขาไปเลย เจ้าบ่เห็นความสำคัญของข่อย
บอกเขาไปเลย บ่ต้องโทรมาอีก
บ่ต้องโทรมาหาข่อยอีกเด้อ
บอกเขาไปเลย ห้วย ปาดโธ่ มันจั่งสิ
ใจเย็นๆ
โทรมาหาผัวกูเถอะเหรอ ปะโธ่
บ่ต้องโทรมาหาข่อยอีก เจ้าที่เฮ็ดให้ครอบครัวข่อยแตกแยก เจ้าฮู้จักบ่
เออ
ลูกข่อยกำลังเป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว
แม่น
เมียข่อยลาวก็ดี ยายไลน่ะ
จั่งซั้นแหล้ว
ใจเย็นๆ เด้อล่ะ เดี๋ยวอ้าย
เห็นความสำคัญของเมียก็ย้อนจั่งซี้ล่ะ
สิไปหาดอก
ว่าเมียดีปานใด
แม่น แม่น
แม่นบ่เฒ่า
แม่น
ติ เมียดีแม่นบ่
ยายไลลาวเป็นคนดี
เออ แนวกินข่อยก็หาให้เจ้ากินแม่นบ่
แลงงายลาวบ่เคยให้ขาดตกบกพร่องจักเทื่อ เจ้า
ถ้วยข่อยก็ล้าง
บ่ดี
กับข้าวข่อยก็เฮ็ด
ข่อยเฮ็ดอีหยังให้เจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าบ่เคยเห็นความดีของข่อย บ่เคยเห็นคุณค่าของข่อยเลย
บอกไปเลยเฒ่า บอกไปเลย บอกมันไปเลย บอกมันไปเลย จะโทรมาอีกว่าจั่งซี้ บอกเขาไปเลย จะโทรมาอีก
โอ้ย
เมียดีว่าจั่งซี้
ปวดหัวใจแท้เนาะ อ้ายฝืนเว้าซื่อๆ ดิ ฝืนเว้า ยายไล
สั่งว่าแต่หือ เบิดแต่ซ่าแล้ว ความดีของเมียเนี่ย